สวัสดีจ้านะคะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะมื้อนี้สิพาไปเบิ่งต้นไม้ประจำจังหวัดยะลานะคะ อยู่ที่สวนราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ต้นไม้ชนิดนี้นะคะ มีชื่อว่าต้นศรียะลานะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าต้นโสกเหลือง หรือว่าอโศกเหลืองนะคะ เป็นต้นไม้ที่สวยงามมากเลยนะคะ ต้นโสกเหลืองนะคะ หรือต้นศรียะลานี่นะคะ เป็นต้นไม้ เป็นไม้ยืนต้นนะคะ ไม้ยืนต้นขนาดกลาง มีความสูงประมาณ5-10 เมตรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไม่ผลัดใบนะคะ ใบเพิ่นนี่คือขนนกนี่ล่ะพี่น้อง เป็นใบที่สวยงามเลย มีใบที่สวยงามนะคะ ต้นไม้ชนิดนี้หาดูยากนะคะ ส่วนดอกของ ดอกสีของดอกศรียะลานะคะ เป็นดอกพุ่มสีเหลืองสดใสนะคะ สวยงามเลยดอกเป็นพุ่มนะคะ ดอกนี้ก็จะออกดอกประมาณเดือนมกราหรือว่าเดือนกุมภานะคะ แต่ก็จะมีผลของเขาคือกันนะคะ ผลนี่คล้ายๆบ่เคยเห็นคือกันพี่น้อง มันเป็นคล้ายๆบักลิ้นฟ้าเนาะ ผลของต้นศรียะลานะคะ แต่เราก็บ่เคยเห็น ดอกสวยงามพี่น้อง ส่วนใบนะคะ ใบนี่ก็เป็นใบเขียวสดสีเขียวเข้มสดใสเลยนะ แล้วก็จะมีเวลาใบอ่อนมันออกมาเนาะ นี่คือลักษณะใบของ ใบศรียะลานะคะ ใบอ่อนก็จะมีลักษณะเป็นสีม่วงอ่อนนะคะ สีสันสวยงามใบม่วงสีม่วงอ่อนนะคะ มันจะเป็นพวงห้อยลงมานะคะ สวยงามมากเลยนะคะ แปลกประหลาดนะคะ หาดูได้ยากเลย ไอ้ต้นไม้ชนิดนี้นะคะ ใบมันก็จะเป็นใบที่ เหมือนคล้ายๆขนนกเนาะพี่น้อง ปลายมันสิเรียวแหลมสลับกัน เรียงห้อยลงมานะคะ เป็นรูปแบบ รีๆนะคะ ปลายก็จะย้อยลงมา เป็นพวงเลยพี่น้อง ใบค่อนข้างสีแก่นะคะ เป็นสีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็มีใบอ่อน ที่เป็นสีม่วง เห็นแล้วสดชื่นพี่น้อง เพราะฉะนั้นเพิ่นก็เลยนิยมปลูกไว้ในเป็นไม้ประดับในสวนนะคะ หรือปลูกไว้ใกล้ศาลาหรือว่าที่นั่งเล่นนะคะ เพราะว่าดอกศรียะลานี่มันสิออกดอกสีสันสวยงามนะคะ สีเหลืองสดใส เห็นก็จะแบบ สดชื่นนะคะ สวยงามนะคะ สำหรับการขยายพันธุ์เพิ่นก็จะใช้ การเพาะเมล็ดนะคะ การเพาะเมล็ดปลูกนะคะสำหรับต้นศรียะลาตัวนี้นะคะ พี่ฟ้าไปเจอ อยู่ที่ สวนราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็เลยนำมาให้พี่น้องเบิ่งกัน เพราะมันเป็นต้นไม้ประจำจังหวัด ยะลานะคะพี่น้อง ดอกไม้สวยงามนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ กดติดตามและ กดกระดิ่งไว้หน้าบ้าน เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะพี่น้อง สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า